โอเค
11 มม. มันไม่คัดปอก
ครับ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะอาจจะต้องเปลี่ยนปืนนะเดี๋ยวลองดูก่อน
สงสัยอยู่
นะสงสัยต้องเปลี่ยนปืนครับ เลข9ตั้งเลยนะเลข9จ๋าๆที่หัวไอ้ 9ขีดหน้าเลยนะ หลุดไปนัดหนึ่งนะ
ไม่ธรรมดา
หลุดไปด้านขวานัดหนึ่ง แต่ยังอยู่ในกลุ่ม ดูก่อนนะ
อ้าวดูเป้าดูเป้า
แล้วจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอะไร ยังไง นะครับ นี่เลย
โอ้โห
ซีรีส์แรกเล็งเนี้ย
ครับ
ขอบดำ ได้8 ที่6 นาฬิกา
ได้ 8
ก็เลยมาเล็ง9เนี่ยก็มา9ข้างบน ก็เลยเอา9ตั้งหน่อยเอา9ลอยๆหน่อยก็ได้อยู่บริเวณนี้นะครับกลุ่มนี้นะฮะอันนี้ มาด้านขวาแล้วก็มาด้านซ้ายนี้ก็คือ จัดศูนย์พอดีอันนี้ต้องโทษคนยิงนะครับ ปืนเนี่ยเขาทำมาดีแล้ว
ครับ
นะคนยิงต้องแก้ไขอีกเยอะเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
รูปหล่อรูปหล่อ
ยอด